She's fine, so.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะหนูก็เพิ่งเลิกงานมาค่ะ มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับสาวอุดรค่ะ มื้อนี้สาวอุดรอันสิพาเฮ็ดหยังกินวะติสิมื้อนี้สิพาอันสั่วข้าวปุ้นใส่อันน้ำปลาแดก มื้อนี้หนูเลิกงานเดึกจักหน่อยนี่ใกล้จะฮอด3 ทุ่มแล้วค่าจอด อันหมองส่งเงินให้แม่อยู่ แม่ก็ใส่เงินหมดไว้ไว้ปานกระดาษ ค่ะ เริ่มเลยเนาะ อันนี้สูตรของหนูเด้อหนูอันเฮ็ดกินประจำสั่วข้าวปุ้น หนูอันใส่หอม ใส่หอมแดง ใส่บักพริกมื้อนี้ใส่อันบักพริกสี่หน่วย หอมแดงบักพริกค่ะข้าวปุ้นหนูต้มเรียบร้อย อุ๊บ ข้าวปุ้นหนูต้มเรียบร้อย ต้มใหม่ๆค่ะนี่เพิ่งต้มใหม่ๆ มีคนถามว่าหนูอันคือกินบ่เผ็ดบ่หนูเป็นคนกินบ่เผ็ดค่ะ ปกติอันลางเทื่อใส่บักพริกหน่วยเดียวแต่ตะกี้ดอกว่า แต่โดนๆแล้วก่อนอยู่ตะกี้อยู่เมืองไทยใส่บักพริกหน่วยเดียวข้าวสัน มันเผ็ดหลายมันกินบ่ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็เลยไปอยู่กับพี่เขาก็เลยเริ่มกินเผ็ดขึ้นมาหน่อยจักหน่อย แต่ว่าก็ยังกินบ่ค่อยเผ็ดคือเก่า กินเผ็ดหลายมันแสบไส้ มันทรมานเจ้าของ ผู้ใดสิไปอันกินให้มันทรมานเจ้าของเนาะว่าบ่ ก็บ่แม่นคนปึกปานนั้นแหม <laughs> คือว่าจั่งใด มีแต่ผัวหนูล่ะว่าเวลาหนูกินเผ็ดแล้วอันขี้มูกขี้ตาไหล แล้วมันว่าไงรู้บ่ อันมันปึกหรืออัน สลาดหน่อยประมาณจั่งซี้นะรอนว่า เป็นหยังคือกินให้เจ้าของเผ็ดให้เจ้าของไห้ว่าซั่นเผ็ดก็คือบ่ฮู้จักเซาว่าซั่นเด้รอนว่า โอ้ เนี่ยก็แม่นความร้อนอีหลีล่ะวะสู้ๆ เนี่ย คือ พนักงานทำความสะอาด ตำแล้วแล้วตำบ่แหลก ตำคือใส่อ้อมนี่แหละ ใส่เข้าไป หนูสิใส่น้ำต้มจักหน่อย น้ำต้มจักหน่อยเพราะให้มันเป็นที่จริง มันก็ยังมีน้ำอยู่ดอกบ่อยากให้มันอันนั้นพอ ปลาแดก ปลาแดกตานางฟ้า น้องเขาบอกว่าของสิมาสิ้นเดือน โอ้ย หอมแสบตา น้องเขาคนที่หนูสั่งนำประจำเขาบอกว่าของสิมาสิ้นเดือนแต่อยู่เมืองไทยว่าซั่น น้องเขาสั่งมาจากจังหวัดอุดร เขาว่าหม้องอื่นมีบ่มีหนูก็บ่รู้เด้อนี่เด้อ หนูสิใส่ลงไปเลยปลาแดกใกล้สิหมดแล้วเหลืออยู่ครึ่งกระป๋อง ใส่น้ำปลา หัวใจรัก ใส่หลายๆ สิได้แซบๆ คนคนคน ตามด้วย หนูสิใส่หอม หนูสิใส่อัน มื้อนี้หนูบ่มีบักถั่ว แต่ว่าหนูสิใส่ใบขึ้นฉ่ายน่ะแหม ใบ อิหยังเกาะหือ หยังนี่ อันใบขึ้นฉ่ายภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใด โอ้ บ่แม่นภาษาลาว หนูก็ลืมคาว หนูก็ แล้วก็มีหอม หอมป้อม หอมเปรย์ หอมป้อม หอมเปรย์ ใส่ผักกาด ผักกาดดองนำ สูตรหนูเอง รวมมิตร มันก็จั่งใดก็จั่งใด มันก็ลงเข้าไปในท้องคือเก่าล่ะ จักสิเหลือเฮ็ดหยัง อันจั่งใดมันก็ลงไปอยู่ในท้องคือเก่าหั่นล่ะ หนูว่า หนูก็เลยรวมลงไปหมดเทื่อเดียวเลย คนให้มันเข้ากัน อย่างเงี้ย เห็นบ่ เจมส์กินข้าวอิ่มเรียบร้อย ร่อนบ่ได้กินข้าวดอก ร่อนกินอีปู หอมเด้นี่ หอมยั่วๆ หอมผักอันนี้แหม หอมผักอันกุ้ยช่ายนี่แหม ชิมเบิ่งก่อน ใช้มือก่อนเด้อ ใส่ปลาแดกเล็กน้อยอ่ะ ให้น้ำเปล่าอีกจักหน่อย เพราะบ่ให้มันเค็ม เพราะบ่ให้มันเค็มค่ะ มันมีน้ำจงเหลงจงเหลงเนี่ย มันก็สิเป็นตาแซ่บ มีน้ำมันก็สิแซ่บเนาะ สุกี้เนาะ สุกี้บ่ได้อันนั้นเด้อ อันพี่น้อง อันคนถามว่าหนูมีลูกบ่ หนูยังบ่มีลูกค่ะ มีอันที่พาไปซื้อของน่ะ ลูกสาวเจมส์อายุ 14 ปี กับเมียเก่าหล่อน เขาเลิกกันมาถึง 10 กว่าปีละ ตั้งแต่ลูกคนน้อยเกิดถึงมาได้เดือนหนึ่งค่ะ บัดนี้เขาก็เลิกกัน เลิกกัน ลูกก็เลยอยู่กับเจมส์ก็ได้ อัน ได้ลูกมาแล้วก็ บัดนี้ตอนนั้นหล่อนก็อยู่กับแม่นะ ตะกี้หล่อนก็ยังบ่ได้อยู่ เลิกกับแฟนเก่า หล่อนก็อยู่กับแม่หล่อน เป็นจั่งใด เบิ่งน้ำมันดู น้ำมันนัว น้ำมันนัวขนาด หนูเอาผักอัน บักมะระหนูก่อนเด้อ เบิ่งบักมะระหนู หนูแช่น้ำแข็งเรียบร้อย น้ำแข็งเย็นขนาดนี้นี่ มันสิบ่ขมอ่ะ มันสิบ่ขมค่ะ บักมะระแช่แข็งนี่สิบ่ขม เอาสุกี้กินบักมะระบ่ กินทุกอย่าง นั่งนี่ มาเด้อ มากินนำกัน มากินนำหนู จะแซ่บบ่จั่งใด ยำข้าวปุ้น สั่วข้าวปุ้น เบิ่งผักหนูพุ้นน่ะ หลายบ่ มีหลายค่ะ กินโลด ผักอิหยังก็กินลงไปโลด เฮ้ย มันได้สิเห็น ปานนั้นกันยังมีคนว่าให้ <laughs> ใช้ซื้อกินนะ What you want? ฮะ Hi, what you want? You want this? กินมะเขือบ่ ว่าจั่งใด นางงามประจำซอย <laughs> สุกี้เป็นนางงามประจำซอย พี่น้องเห็นบ่ มาเด้อ หนูจะกินแล้วเด้อ เลิกงานเลิกจักหน่อย นั่นล่ะค่ะ ก็เลยที่บอกฟัง บัดนี้เจมส์ก็เลยได้ลูกมา ก็เลยอยู่กับแม่ แต่กี้หล่อนยังบ่ฮู้จักหนูหรอก รู้จักกับหนูลูกได้เพิ่งได้ 4 ปี มันมีผักแพรวนำเด้ ผักแพรวสิกินกับแจ่วกุ้งมันสิแซ่บเนาะ หนูมักกินผัก กินข้าวบ่มีผัก มันเป็นบ่แซ่บ มันเป็นขาดอีหยังสักอย่างหนึ่งแหม หนูว่า เอามา มาละ เอาเฮีย บ่กินบ่มื้อนี้ บ่กินบ่บักมะระ ว่าจั่งใด กินเนี่ย สงสัยหล่อน สงสัยหล่อนอัน เปลี่ยนใจละ บักมะระบ่กินละ นั่นล่ะ บัดนี้อันแม่ก็เลยดูแล ดูแลกัน เจมส์บ่ค่อยได้ดูแลลูกปานใด แซ่บเด้อนี่เด้อ เครื่องมัน จะหาว่ามันบ่แซ่บนัวคือหยังนัวปลาแดก ถามว่าหนูอยากได้ลูกบ่หนูกะเพิ่งไปหาหมอมา ว่างอัน มันขมจ้ะ ฟังคือสิขม หนูกับเจมเพิ่งไปปรึกษาหมอมาบางอาทิตย์ก่อน ค่ะเรื่องสิมีลูกนี่แหละ No. Onion is not good for you. หนูว่าธรรมชาติมันโดดละมันบ่มี เจมส์ก็เฒ่าแล้ว เจมส์กับหนูห่างกัน14 ปีเด้ แต่ว่า รอนแอค บ่ค่อยเฒ่าปานใด แอคซ้ำกันปัญญาอ่อนซ้ำกันกับหนู คนก็เลยบ่คิดว่า รอนเฒ่ากว่าหนูหลายนะที่จริงรอนเฒ่ากว่าหนู14 ปี ผู้ใดอยากลองไปย่ำเบิง ลองสูตรหนูได้แซ่บลองสูตรหนูได้แซ่บว่าไง เฮ็ดเองก็แซ่บเองอะเนาะ หนูมักกินเส้นหนูมักกินข้าวปุ้น มักลูกโดดเนาะ สุกี้กินกับบักพริกเด้ โอ้ย เหี่ยออกจากปาก บ่มีมารยาทอีหลี เว้า สุกี้กินกับบักพริกเด้ค่ะ เบิ่ง บ่กินหรอ เอาแล้วมากินบักพริก มื้อนั้นหนูให้ร่อนกินไหม กินทุกอย่าง มื้อนี้มันคือบ่กินบ่นี่ เงือดมันอยู่ บ่กินบักมะระ บ่กินบักพริก แล้วหนูว่าค่ะ ว่าปล่อยมัน ว่ามันสิมาก็บ่มาเทื่อ สิมีก็บ่มี เลยไปหาหมอ หมอก็เลยแนะนำ ก็เลยตอนนี้ช่วงระหว่างรออยู่ สุกี้อะ What you want? แซ่บแล้วนี่ 3 ทุ่มแล้วค่ะ เวลามันกินข้าวเสียงดัง แฟนหนูแล้วบ่มักนิสัยคนกินข้าวเสียงดัง ปานนั้นก็ยังว่าหนูกินคือหมูอยู่ หนูเอิ้นชื่อ เอิ้นแฟนผัวหนูมีหลายชื่อเด้ บักตือ ตือย่อมาจากหยัง ตือโป๊ยไก่ หลายชื่อค่ะ หมูบักหมาก็มี เราจะเอิ้น ความบ่บายอ่ะ ว่า 15 นาทีละ คลิปยาวแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องสิเบื่อกัน ถ้าซั่นก็เฮาก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวอันสาวอุดรสิพาหาแนวอื่นมาเฮ็ดกินคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตามกัน ที่ให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ